เย้นะครับ นี่ก็เป็นซิงเกิลใหม่นะครับซิงเกิลที่สองนะครับของน้องฟีฟี่นะครับกับเพลงที่ชื่อว่าเจ็บทำไมไม่รู้นะครับผมที่สามแล้วเหรอ
ถูกต้อง สามแล้วสามแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยโอ้ย
<laughs> ใช่ไหมสามแล้วทีมงานบอกสามแล้ว
น้องเขาเพิ่งมาแป๊บเดียวเขาปล่อยไปสามเพลงแล้วผมยังไม่ปล่อยสักเพลงเลย
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาถามกันนะคะ ว่ารุจจะปล่อยเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม
รับรองว่าเดี๋ยวดิฉันจะเจาะลึกให้ในช่วงท้ายรายการนะคะแต่ว่าตอนนี้รุจมีคนเขาอยากให้รุจอะ
ครับผม ขนาดนั้นเลยทีเดียว ครับ
happy birthday ให้หน่อย
ใครอ่ะ
มีน้องส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะทาง สี่สองสี่สองหกหก ชื่อน้องปอแป๋ว
อ๋อ ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวผมให้พี่ลูกว่ากับผมเนี่ยช่วยกันร้องเพลงให้ birthday แล้วกันนะครับอันหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday อ่ะรอบเดียวพอนะครับผมอวยพรต่อ
อ่ะอวยพร
ใช่เพราะว่าอวยพรยาวมากนะครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมร่ำรวยนะครับมีเงินเป็นทองเยอะสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมอุดหนุนอัลบั้มของรุจนะครับแล้วก็พี่ลูกว่านด้วยนะครับสาธุ
โอ้โห Happy birthday to you <laughs> อันนี้ยังแทรกขายของได้อยู่นะ
นะฮะ To you เย้ เห็นไหม ถูกต้องครับ
อ่ะก็ Happy Birthday น้องปอแป๋วด้วยนะคะ
ครับผม
เอาล่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะบอกเอ่อน่าจะเล่าให้ฟังกันมากๆ เพราะว่าเป็นการชิงตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพสมุยเลยทีเดียว
โอ้โห อันนี้สำคัญมาก
ถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะว่าต้องบอกว่ากติกามันง่ายมากนะครับโดยการส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับโดยพิมพ์
ค่ะ
B นะครับผมแล้วก็ส่งชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็จังหวัดนะครับผมส่งเข้ามาที่
อืม สี่สองสี่สองหกหกหกค่ะ
เบอร์เดิมครับ
ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ
มีโอกาสนะฮะที่จะได้รับนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับกรุงเทพนะครับสมุยนะครับผมง่ายมาก
ใช่ค่ะ ยังไงต้องบอกว่าฝากไว้เลยนะคะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้ Bangkok Airways นะคะ เปิดบริการบินตรงสู่เกาะสมุยทุกวันมาตลอดหลายสิบปีแล้วนะคะ สนามบินสมุยค่ะ เป็นสนามบินเอกชนแห่งแรกนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เปิดทำการครั้งแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองห้าสามสอง นู่นเลย ปัจจุบันนะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้วันละถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน หรือว่าประมาณหก
โอ้
ล้านคนต่อปี เยอะมากเลยนะคะก็ต้องบอกว่าด้วยความสวยงามของดีไซน์ของตึกนะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าธรรมชาติท้องถิ่นค่ะทำให้ล่าสุดสนามบินได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท Tropical Building นะคะ จากการประกวด Asian Energy Awards ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ จัดโดย Asian Center of Energy นะคะ ของประเทศอินโดนีเซียค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับการโหวตให้เป็น หนึ่งในสิบ สนามบินยอดเยี่ยมค่ะ จาก Smart Travel Asia สาขา
ครับ
Best Airports Worldwide Polls นะคะ หลายปีซ้อนทีเดียวนะคะ ก็ใครที่อยากจะไปชมความสวยงามของสนามบินสมุย อยากจะไปสมุยแบบสบายๆนะคะ สามารถจะจองกับ Bangkok Airways ได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแอร์ ดอท คอม หรือโทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เย้นะครับใครนะฮะที่อยากจะบินไปเที่ยวสมุยนะครับแบบสบายๆแบบไม่ต้องเสียกระตังนะครับก็เสียค่า
อืม
เอส เอ็ม เอส ส่งมาแล้วกันนะครับส่งมากนะครับมีโอกาสได้มากนะครับผม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ พิมพ์ B เว้นวรรคตามด้วย
ใช่ ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็จังหวัดด้วยนะครับผมส่งมานะครับที่
ชื่อ อ่าใช่ค่ะ
สี่สองสี่สองหกหกหก นะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณ Bangkok Airways ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละ มาถึงอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องแบบร่วงเลย <laughs> อีกหนึ่งเรื่องแบบร้อนๆน่ะ
ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงนี้กันครับ Hot Issue ครับผม
Hot Issue สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เย้นะครับ Hot Issue ของเราในวันนี้นะครับเรามีเกาะติดคอนเสิร์ตที่ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเรามามาทำเป็น
ค่ะ
box set สำหรับคนที่ไม่เคยไป
อืม อ่า
นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็เสียดายมากนะครับที่ผมไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนการันตีว่ามันสุดยอดจริงๆก็คือคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
จริงๆ
Body Slam นั่งเล่นนั่นเองนะครับได้ไปไหม
ถูกต้องค่ะ เป็นคอนเสิร์ตไปมา
โอ้ไม่ได้ไปอ่ะ
โอ้ยเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากเลยรุจสนุกมากๆแบบว่าโอ้ยมันเจ๋งมากอ่ะ โอ้โหใจเย็น เดี๋ยวให้เขาซื้อ box set มาให้
นะฮะแต่จริงๆผมต้องบอกว่าผมไม่เสียดายที่ไม่ได้ไปเพราะว่า
เพราะ
เราจะมี box set มาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะ เป็นการรวมเอาศิลปินทั้งสองวงเลยทั้ง Body Slam แล้วก็เขาได้ชวนพี่ๆ Big Ass มาด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญตอนนั้นเป็นพี่ป๊อป Modern Dog ด้วย ต้องบอกว่าครั้งนี้นี่สุดยอดจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตนั่งเล่นนะคะ box set box set นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรอีกมากมายค่ะ
เยอะมากนะครับอย่างแรกเลยนะฮะที่เราจะได้เห็นกันนะครับก็คือมี
ใช่
ดี วี ดี นะครับสองแผ่นนะครับแล้วก็มีภาพคอนเสิร์ตเต็มๆสี่ชั่วโมงความคมชัดระดับ
ค่ะ โห
เอช ดี นะครับผมต้องบอกว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่สุดยอดตรงที่ว่ามีพี่ยงทรงยศนะครับมาเขาเรียกว่ามาเป็นแบบคนคอยแบบ
กำกับภาพ
คือนำนำภาพกำกับภาพออกมาให้มันดูสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นด้วย
เท่าที่ทราบนะคะพี่ยงเนี่ยมีทีมงานในการเก็บภาพตลอดทั้งช่วงซ้อม
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ
ช่วงการแบบว่าเซตเวที
ใช่
คือตลอดงานจนถึงหลังเวทีเลยนะคะ เขาบอกว่าภาพเบื้องหลังจะต้องประทับใจมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ยังไงก็สามารถที่จะซื้อ box set ได้รวมถึง photobook จะรวมอยู่ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
มีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด วันก่อนนั่งเล่น ก็คือเขาวางแผนไว้ประมาณ สาม เดือนกว่าเลยในการเก็บภาพ
อื
ฉะนั้น box set อันนี้ต้องเจ๋งมากๆเลยนะคะ
มครับ แต่ว่าที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ pick
นี่
อ่าเขามีแจก pick กีตาร์ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น pick กีตาร์ที่สั่งทำนะครับเราก็ต้องบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับนอกจากในอ่า
โห ค่ะ
limited edition แบบนี้เท่านั้นครับผม
โอ้โห เจ๋งมากๆนะคะ ยังไงสามารถไปซื้อได้นะคะ สำหรับ box set นะคะ นั่งเล่นราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้สั่งจองได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จีนี่ ขีดกลางนะคะ เอ็ม อี r c h merch dot com นะคะ หรือว่า pre-order ได้แล้ววันนี้ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เลย แล้วก็ต้องชำระเงินภายหลังการจอง สาม วันค่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าวิธีการรับของนะครับก็ต้องมีความพิเศษด้วยเหมือนกันด้วยความที่ว่ามันเป็น
ค่ะ อืม
box set แบบพิเศษนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะฮะเราก็จะมีวิธีการรับทั้งหมดสามช่องทางนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมารับด้วยตัวเองนะครับคือเดินมาเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่จีนี่เลยชั้นสามสิบสาม
อืม ค่ะ อืม โอ้โห เดินมา พี่หนูมารับ box set บอดี้สแลมพิเศษปะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นี่ คือผมว่าอย่างเงี้ยหน้ายาวอย่างนี้ยาวอาจจะไม่ให้เข้านะ
<laughs> ยาวนึกว่ามาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ
นะครับ อ่ะนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะส่งไปทาง
อ่า
อี เอ็ม เอส ให้นะครับแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะจะส่งกันประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนครับผม
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บอดี้สแลมแบนด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ
เย้ ครับ
อ่า และล่าสุดค่ะ เห็นบอกว่ามีเวอร์ชั่นพิเศษมาให้ชมกันแล้ว เป็นเพลงของเขาเองใช่ค่ะ
ชีวิตเป็นของเรา ซึ่งเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากเพลงหนึ่งตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นแฟนเพลงแบบตัวรักเขาเรียกว่าตัวตัวตัวดีมากๆเลยนะ
ชอบเหมือนกัน แหม ดูเหมือนตัวเองเด็กนะ <laughs> โอ้ โอ้ แกล้งเล่นแต่ละแฟนคลับมาดักตบ
คือก็อย่าไปบอกเขาว่าผมแก่ได้ไหมฮะนะแต่ว่าต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงนึงที่ผมชอบมากในอัลบั้ม Believe นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เนื้อหาเกี่ยวกับความรักแต่ว่าไม่ได้เป็นความรักแบบฉันรักเธอเธอรักฉันน่ะมันเป็นพูดถึงเอ่อพูดถึงแบบชีวิตของของเราด้วยใช่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ความรัก ในอีกสเต็ปหนึ่งของคนเราค่ะ ยังไงก็ฝากไว้
<coughs> นะครับยังไงก็ นะครับเดี๋ยวเรามีให้ดูกันแน่นอนครับผม
ค่ะ ชีวิตเป็นของเราค่ะ
คนเราจะมี